สวัสดีครับ จากเพจข่าวของหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาได้รายงานไว้ว่า ลาวสูญเสียรายรับจากการนำเข้าน้ำมันเชื้อไฟประมาณ 1-2 พันตื้อกีบ เพราะการแจ้งชนิดน้ำมันไม่ถูกต้อง ท่านบุญโจมอุบลประเสริฐ ได้ชี้แจงต่อคำซักถามของสมาชิกสภาแห่งชาติ สสส เกี่ยวกับการจัดตั้งปฏิบัติแผนงบประมาณแห่งรัฐ 10 เดือน คาดคะเนทั้งปี 2021 และทิศทางแผนงานงบประมาณปี 2022 ในกองประชุมสมัยสามัญที่ 2 ของสภาแห่งชาติวันที่ 3 พฤศจิกายน 2021 ที่ผ่านระบบทางไกลนี้ว่า กระทรวงการเงินได้ระดมแก้ปัญหาต้านการรั่วไหล การนำเข้าของน้ำมันเชื้อไฟ ที่ทำให้สูญเสียมากที่สุดตามสถิติที่ได้สมทบกับภาคธุรกิจ ระหว่างข้อมูลของประเทศเพื่อนบ้านที่ส่งออกมาหาเรา คือนำเข้าจากไทยและเวียดนาม ซึ่งการแจ้งเสียภาษีจริงกับการส่งออกต่างกันประมาณ 200 ล้านลิตร ประมาณ 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เราสูญเสียประมาณ 1-2 พันตื้อกีบ พร้อมกันนี้ปัญหาการนำเข้าเป็นต้นการแจ้งจำนวนไม่ถูกต้อง แจ้งชนิดไม่ถูกต้อง แจ้งแอดซังเป็นกาส่วน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการลงโทษมาแล้วหลายร้อยกรณี ขอบเขตการนำเข้าเครื่องอุปโภคบริโภค วัสดุก่อสร้าง เครื่องใช้ไฟฟ้า พาหนะอะไหล่ผ่านมาเราสูญเสียมากที่สุดเช่นกัน ซึ่งบริษัทที่มีการเคลื่อนไหวถูกต้องมีเพียง 3-4 บริษัทเท่านั้น ส่วนมากค้าขายไม่ถูกต้อง ค้าขายเถื่อนหลบหนีภาษี ซึ่งปัญหานี้พวกเรากำลังดำเนินการปรับปรุง โดยให้บริษัทที่มีมาตรฐานและเงื่อนไขได้รับนโยบาย นับตั้งแต่หมวดนำเข้า หมวดจำหน่าย การเสียพันธะต่างๆ ต้องมีการเชื่อมโยงกัน นอกจากนี้การสูญเสียรายรับอีกปัญหาหนึ่งคือ หมวดการแจ้งเสียภาษีด่านชายแดน พวกเรากำลังดำเนินการแจ้งเสียภาษีไปยังนิติบุคคล เพราะว่านิติบุคคลจะแจ้งเสียภาษี ต้องมีเงินค้ำประกันส่วนปัญหาการหลบหลีกภาษี ซึ่งบริษัทที่ปรึกษาตรวจสอบบัญชีคือยังไม่ได้มาตรฐานทำให้พบปัญหาของการหลบหลีกเสียภาษีอากรมากที่สุด ปัญหานี้เรากำลังแก้ไขปรับปรุงและกำหนดมาตรฐานสำหรับเจ้าหน้าที่ส่วยสาอากรที่ทำหน้าที่ตรวจตาให้เข้มงวดและชัดเจนขึ้น ต่อประเด็นที่หนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาได้นำเสนอข่าวนี้ เราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวลาวกันครับ พวกเขาจะมีมุมมองกันยังไง ความคิดเห็นแรกได้มาพูดไว้ว่า เอาเด็กน้อยเข้าทำงานก็แบบนี้แหละ ไม่รู้แม้กระทั่งประเภทน้ำมัน เข้ามาใช้ในประเทศทั้งที่ใช้ตั้งแต่เด็กจนโต เดือดร้อนทั้งประเทศ แล้วก็มีคนมาตอบใต้ความคิดเห็นนี้ครับ ถูกต้อง ประเทศยังเป็นแบบนี้ไม่มีวันเจริญ ไม่มีใครทำเพื่อประเทศ ได้เยอะแล้วก็ออก อีกความเห็นก็มาตอบใต้ความเห็นนะครับ ไม่ใช่ พวกเขาเอาลูกหลานของเขาเข้าทำงาน ในหน่วยงานเดียวกันและรวมหัวกันกิน ดูพวกภาษี มีใครขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน รถใครก็ระดับ 500 ล้านขึ้น เงินเดือนไม่ถึง 5 ล้าน เขาเอาเงินที่ไหนไปซื้อ ความเห็นต่อมาครับ อ่านแล้วอยากหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า แจ้งจำนวนชนิดน้ำมันไม่ถูกว่างั้น แล้วไม่ได้ตรวจดูหรือ แล้วก็มีคนมาตอบใต้ความคิดเห็นนี้ครับ ตาฟางหมด ตรวจก็ไม่เห็นสินะ ก็ผีบ้านพร้อมผีป่า อีกคนก็ยังมาตอบไว้ว่า เข้า 10 รถ แจ้งรถเดียว ฮ่าฮ่า แล้วอีกคนก็ยังมาตอบว่า เขาจบออนไลน์ก็แบบนี้แหละ ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมาครับ หลอกเอาเงินแบ่งกันแล้วก็หาข้ออ้าง ความเห็นต่อมาครับ พูดให้หัวเราะเยาะเปล่าๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ โอ้ย ถ้ารู้ว่าแจ้งไม่ถูกก็สามารถเก็บคืนก็ได้นี่ จะหายไปไหนถ้าไม่เข้ากระเป๋า แล้วความคิดเห็นต่อมาครับ น่าหัวเราะ ประเทศกูมี ต่อมาครับ ตลกดีนะ ชาวลาวท่านต่อมาก็ได้มาแสดงทัศนะไว้ว่า แบ่งกันได้เยอะไหม ขาดทุนก็ไม่เป็นไรหรอก ขึ้นน้ำมันอีกก็ได้ ขึ้นตลอดไม่ใช่เหรอ ความคิดเห็นต่อมาครับ ปัญหานี้มันเกี่ยวพันกับคนรัฐ ต้องอ้างอิงตามกฎหมาย อย่าเอาผลงานมาอ้าง ผลงานของรัฐมันอยู่ที่ใจ ไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวง ความเห็นต่อมาครับ รวยอยู่ที่ด่าน แล้วความคิดเห็นต่อมาครับ ตรวจสอบรู้ว่าตกหล่นเสียหาย แต่ไม่ลงโทษต่อพนักงานรัฐ และบริษัทดังกล่าว รู้แล้วก็เรียกเอาเงินแล้วก็ปล่อยเขา เมื่อไรจะเจริญกับเขา ความคิดเห็นต่อมาครับ ใครจะรับผิดชอบทีนี้ ความเห็นต่อมาครับ แบ่งกันได้คนละกี่ตื้อล่ะ ความคิดเห็นต่อมาครับ มาถึงยุคนี้ปี 2021 เขาใช้ 80 เจเนเรชันแล้ว ยังแจ้งชนิดน้ำมันไม่ถูกต้อง ตาย ตาย ความคิดเห็นต่อมาครับ พูดไปพูดมาฟังไปฟังมา สรุปว่าคิดไล่ชนิดน้ำมันไม่ถูกเลยแจ้งผิดว่างั้น ไล่ออกเถอะนะ คนที่คิดไล่น้ำมันนั่นน่ะ จ้างไปก็เปลืองเงินเปล่าๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คนที่รับผิดชอบงานนี้เอาออกเลย ปล่อยไว้ก็เสียหายอีก ไม่ต่างอะไรกับโรคมะเร็ง ถ้าไม่ตัดทิ้งก็รอความตาย ความคิดเห็นท่านต่อมาที่จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายครับ แต่ละหัวข้อที่แจ้งออกมามีแต่เรื่องดีๆ ทั้งนั้น อยากรู้ว่าทั่วทั้งสังคมเราเขาคิดแบบไหน พากันอ่านดูที่ความคิดเห็นนี่ก็ได้ น่าจะรู้แล้วนะ บรรดาท่านผู้แทนเอ๋ย ครับ นั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวลาวที่ได้นำมาให้ฟังกันในวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ